สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ มาอยู่กับผม IceSeed นะแล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Palworld นะครับโอ้โหนะหมาเพิ่งมาเพิ่งเล่นเลยแบบว่า มาปุ๊บก็จัดเลยอ่ะIceSeed ไป นี่ชื่อโลก IceSeed นี่ครับ multiplayer off ไปก่อนนะ hard อันนี้นี่ โอเค ผมเข้าเลยครับ <laughs> คือแบบโคตรอยากเล่นในเกมเนี่ย แล้วมันอยู่ในไอ PC Game Pass นะครับ คือแบบว่าหลอมๆเลยอะ ยาวๆนะฮะ โอเคอุ้ยตัวละครผู้หญิงน่ารักอะแน่นอนครับ ถ้าเป็นทุกเกมนะครับ ตัวละครผมจะเป็นผู้หญิงหมดนะครับ โอ้โหดูดิ ว้าววิผมนี่แหละแจม นี่เลย โอเค ขออนุญาตแต่งตัวสักครู่หนึ่ง โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ผมแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่า <laughs> นี่แหละแหลมโลน start game <coughs> อุ๊บใครอะเอ๊ะ ไอ้โต้ง แล้วแกะ ว้าว โอ้โหไม่ยับแล้ว โอ้โห มาดูเกมนี้เขาจะไม่เทใช่ไหม ใช่ปะไม่เหมือน The Day Before นะ บอกเลยว่าเกมนี้เนื้อเรื่องไม่สนนะครับ สนแต่ว่ามันทำอะไรกันบ้าง กับโปเกไม่ใช่โปเกมอนเขาเรียกว่า มันเรียกว่าพาวปะ ไอตัวน้องๆครับจำไม่ได้แล้ว ไม่รู้เลยเรียกโปเกมอน <laughs> โอเค ว้าว นี่ปะ กด B คืออะไร อ๋อโต๊ะ craft นะฮะ มีการ กด Tab นะครับผมเป็นอันนี้ เป็น Inventory ชิคกี้พิก <laughs> ไอ้โต้ง ผมจะเรียกว่าน้องโต้ง โห คิดถึงเซลดาเลยอ่ะ เอ้ย มีเสาด้วยว่าตบฟุก อะไร <laughs> มีเสาด้วยเหรอ <laughs> คุ้นๆนะคุ้นๆอาจจะคิดไปเองนะครับ อาจจะไม่ใช่ แต่มันคุ้นจริงๆนะ มันเหมือนมาก <laughs> เฮ้ย ใครอ่ะ สวัสดีฮะ Open นี่ น้องแกะนะครับ ลัมบอล อันนี้ไอ้น้อง เดี๋ยวผมเรียกไอ้น้องนะ ถ้าพระแมวจะเรียกไอ้น้องกัน เฮ้ยสวัสดีครับ โอ้ยเชี่ยวเฮ้ยมันถือปืนได้ไงวะ โอเคปุ๊บปุ๊บก็คุยคุยคุยไปไม่รู้ ถ้ามีซับไทยมึงเอ้ยสนุกแน่ โอ้เก็บไม้ เฮ้ยนั่นไงครับ ไอ้แพะนรก Impel Down โอเค inventory นะครับมาที่นี่นะครับ มันก็จะมี ให้เรา <coughs> โอเค พอมาตรงนี้นะฮะนี่ inventory นะครับ มันก็จะบอกเลยว่าเราสามารถ craft อะไรได้บ้างต้องการอะไรบ้างในการ craft ผมจะ craft โต๊ะ craft ก่อน นะ อ๋อหรือว่ามัน แค่บอกเฉยๆเหรอ อ้าวคุณหลอกดาวอีกแล้ว นะฮะ แล้วอันนี้เป็นขั้นที่2เหรอโต๊ะอะไรอ่ะวิแจ่มโจร นี่ก็ไม่มีอะไรละ นี่อะไรอ่ะ อ๋อการ up status ไอ้คุณนะ up status อย่างเงี้ยคุณนะ หรือว่าใช่วะไม่มั่ง นี่ผม up damage ไปเลยครับ nice เรียบร้อยกด B คือ โอเค เดี๋ยวจะสร้างบ้านแถวๆนี้ครับบ้านที่มีน้ำโอ้ยตรงนั้นนั่นตรงนั้นเลย กดออกไงนะ กดเอาไอ้นี่ออกไงโอเคตรงนู้นนะครับเห็นนะไอ้ตรงนั้นปะแต่ผมจะไปทางนู้นแหละ อันนี้คือน้องแกะเราไปคุยกับน้องกันนะโย่สวัสดีครับ นี่ไงชกเลยชกชกชกโอ้ยโอ้ยมันตอบโต้ว่ะ มาเด้มาเด้โอ้ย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  นี่ไงฮะโอ้โหโอ้ยกิ้งไปนู่นเลยนี่ไงโอ้กิ้งยับกิ้งยับ มันยังจับไม่ได้ใช่ไหมโอ้โหดูดิ เราเตะได้ด้วยฮะ เราไม่มีไม้ไม่มีอะไรแล้ว มาดิมาดิห้าวเหรอห้าวนักหนาห้าวนักหนาโอ้โหมันกิ้งกิ้งห้าวเหรอห้าวเหรอห้าวเหรอฮะ ห้าวเหรอห้าวเหรอมันหลบได้อุ้ยโคตรเท่เลยหลบได้ด้วย กด F นะดูดิหลบได้ด้วยโอ้โหกิ้งแบบ มันกิ้งแบบมีชั้นเชิงอะ กิ้งซ้ายกิ้งขวาไม่น่าเบื่อครับดูฟุบ ฟุบโอ้โหมี stamina นี่คุ้นๆเหมือนกันนะถือว่าใช้ได้นะ <laughs> วู้นกไฟ อันนี้ยังเป็น Early Access นะครับผมเฮ้ยอะไรอะ เผา ไอ้มันไอ้ที่จับโปเกมอนเหรอกดอ้าว เอาหายไปเลยเหรออ้าวเวรกรรม หายไปเลย <laughs> what ก็ไม่คิดว่ามันจะหายไปนะไม่ได้อะ Red Berry โอเคเดี๋ยวเราก็เก็บของพวกนี้นะครับในการ โอ้เก็บของแล้วอัพเว้ยวู้ฮู้ นี่ฮะ เกมนี้เป็นเกมที่เราจะสามารถที่จะ ฆ่าแกะได้เขาเรียกว่าอะไรอะเอา สัตว์มาเป็นแบบว่าแรงงานได้นะผมชอบตรงนี้แหละ เฮ้ยตัวอะไรอะอ๋อไอ้นี่ไอ้น้อง มีน้องครับแล้วหินอะไรเนี่ย ไอ้บอลเราหายไปแล้ว ต้องกดค้างนะครับ เราต้องใช้ไอ้นั่นหรือเปล่าหินหรือเปล่า เฮ้ยไม่เจ็บมือเหรอ อีไอ้อียะยะยะ น่าจะไม่เป็นไรนะครับผมว่าน่าจะต้องใช้ pickaxe เฮ้ยน้องน้องน้อง รอพี่ด้วย เดี๋ยวผมไปที่บ้านก่อนนะครับ กลับไปที่บ้านอ๋อหินนี้ทำลายได้ เฮ้ยโปเกบอลโปเกบอลเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้พูดไม่ได้เดี๋ยวแม่งโดนฟ้องเอาเป็น นั่นแหละ พาวบอลพาวบอล ผมเรียกพาบอลแล้วกันกด Q ใช่ไหมนี่ไงฉันจะจับแก ไอ้หนุ่มอัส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  นี่ไง 100% เลยว่ะ ว้าว ดูคลิปมาไงว่าคลิปมันบอกว่าต้องแบบทำให้มอนมันเลือดเหลือน้อยกันครับแล้วก็ ใช้บอล ฉันเลือกนาย ไอ้แกะโง่ กด F คืออะไรอะ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเลือดมันน้อยด้วยอะ <laughs> อะไรอะ อ๋อมันทำเป็นโล่เหรอ อ๋อ เอามาเป็นโล่เหรอ นี่ฮะเอามาป้องกันได้ครับ เอามาทำเป็นโล่ เชี่ยโคตรแรงงานสัตว์ แล้ววางน้องไงอ่ะอ๋อกดคลิกขวาโอ้โหแม่งโยนทิ้งแบบว่าลายเยื่อใหญ่มาก <laughs> โอเคโอเค อย่างน้อยก็มีไอ้นั่น บอลมันเต็มเลยนะครับ เอาไม่ใช่เดี๋ยวมันหินนี่หว่าแร่ โอเคเดี๋ยวผมไปสร้างบ้านก่อนแล้วกันเนาะมันจะมีอยู่ตรงนี่เลยตรงน้ำตกเนี่ยครับสวยมาก มีแร่ด้วยแร่อะไรไม่รู้ผมว่าน่าจะเป็น copper นะอันนี้ อีทุบ ยังมันยังไม่บอกนะ โอเค ไม่เมียวอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่ออกไป อย่ามายุ่งโอเค เอ้ากดผิดแล้วเอ้าบอลหายไปเลยเวน กดบิวนะครับ ผมจะไว้ตรงต้นไม้เลยตรงนี้แล้วกัน นี่แล้วเราทำไงต่อ <laughs> อู้ดีมากไอ้หนุ่มโอ้โหเยี่ยมจริงๆช่วยสร้างเซลสั้น มี cancel ได้นะ cancel ได้ ดีมากดีมากโอ้โหสุดยอดจริงๆนี่ครับผมนี่ pickaxe แล้วก็มีกระบองด้วยฮะกระบองมาก่อนเลย กระบองหนึ่ง นี่แล้วก็ craft กดตัวอะไร ช่วยสร้างหน่อยน้อง มันไอ้น้องช่วยสร้างไม่ได้เหรอ น้องช่วยสร้างไม่ได้นะครับ โอเคเราลองสร้างเอง <laughs> นี่ไงนี่ไง ยอดเยี่ยมจริงโอเคไหนมาดูดิ แล้วก็เดี๋ยวเราสร้างไอ้นี่ด้วยนะครับ pickaxe นะครับผม น้องมาช่วยสร้างได้หรือเปล่า เฮ้ยน้องมันต้องช่วยสร้างได้ดิวะใช่ไหม แต่ตอนนี้มันยังไม่ได้อะ เพราะมันขึ้นว่าให้กดสร้างนะครับ โอเคแล้วผมจะเอาขวานด้วยนะครับ เฮ้ยมาสร้างเร็ว มาดิ กดค้างนะครับแล้วก็ไปสร้างไป เอา ทำไมหนูไม่ยอมสร้างล่ะลูก อ๋อมี emote ด้วย emote อะไรอะ เฮ้ย เต้นได้ด้วย What the fuck โอเคเดี๋ยวผมจะไปจับ ไอ้เจ้าตัวอื่นด้วยนะครับจับพวกแมว แล้วก็ไอ้ไก่โต้งนะไอ้โต้ง ผมไม่รู้ว่าสามารถที่จะเอาพวกอ่ะมันออกมาได้กี่ตนนะครับผม แต่ตอนนี้ยังไม่มีลูกบอลเลย หาลูกบอลนะครับ อยู่ไหนนะลูกบอลลูกบอล ลูกบอลอยู่ไหนเอ่ย นั่นหิน เผลอกดไปแล้วกดตัว Q Q ผมไม่เหมือนจะไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ติดมาจากเกมอะไรสักอย่างอ่ะกด Q แล้วมันจะเป็นแบบพวก สิ่งของครับ ก็เลยแบบว่า จะแย่หน่อยๆเอาแล้ว อ๋ออาวุธเป็นอย่างนี้เหรอ เลือดลูกกิ้งเมาส์นะครับอุ้ยไม่ดีเลยอ่ะเฮ้ยเรามีบอลอยู่2ลูกนี่ โอเค ทุบเลย อ๋อจะได้หินนะครับเห็นนะด้านซ้ายได้แร่ด้วยถ้าโชคดี โอเคแล้วก็ โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวลองแร่สิ ย่าย่า ได้น้อยใช้กำลัง แล้วก็มีความจุกระเป๋าด้วยนะครับด้านข้างล่างเห็นไหม เราทุบไปเจาะแจ๊ะ อ๋อเอาเข้าได้โอเค เอา ไก่รับไป จัดการมัน ทุบทุบปากอะทุบทุบ วู้ฮู้ไอ้กูจะจับปะโถเอ้ย เรียบร้อย เสียชีวิตไปหนึ่ง เฮ้ยใจเย็นใจเย็นน้อง ไอหมอนี่มันใช้ได้เลยว่ะ เอาแมวแล้วกันครับแมวแมวแมว โอ้ยมีเพศผู้เพศเมียด้วยเหรออย่าบอกนะมันเอาจับมาทำผสมพันธุ์ได้อะเวรกรรม <laughs> มันจะโหดร้ายเกินไปหรือเปล่าอะ <laughs> เหลือเชื่อโอ้ดูดิทุกคน โอ้อย่างเยอะดูดิมีตัวไฟได้เวล2เวล4แต่เราไม่มีบอลเลยอะเรามีลูกเดียวเองมั้งใช่ไหม มีอยู่ลูกหนึ่งนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่า ลูกนี้เขาจะนับเป็นแบบว่าไอ้นั่นหรือเปล่า แบบลูกที่เอาไว้ใส่เจ้า ไอ้แพะเราอะ เจ้าแกะมาดิดิ เอ้ย ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวก่อน มาดิแล้วก็ฉันจะเลือกนายเอง อย่าหนีล่ะ ไป นี่ไงจัดการมัน เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้เร็ว ผมไม่ได้แล้วว่ะเวล4โอเคผมสามารถนี้นะครับผมก็จะ speed ในการ ทำ craft นะครับ ผมจะเล่นเอาเนี่ยเอาเลือดแล้วกัน เยี่ยม perfect เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผมสามารถที่จะ อัปเกรดของอะไรได้บ้างนะครับนี่มาดูกัน <coughs> PT เหรอ คือสามารถที่จะอ๋อปลดล็อกได้นะครับว่าจะเอาอะไรบ้างนี่มีนี่ด้วย อันนี้แล้วก็พานกล่อง ไฟนี่เจอแล้ว เก็บเอาให้หมดเลยครับนี่ครับมันต้องใช้แต้มนี้ด้วยนะครับ เฮ้ยผมจะได้ธนูมากเลยอะ เก็บมาลูกธนูโอเคเตียง เราจะสร้างบ้านกันก่อนอันนี้อะไรอะ เอาไปเป็นบ้านใช่ไหม โอเคเบส น่าจะใช่นะเอาก่อนเหลือ7นะครับผม repair kit นะครับอันนี้ช่วยได้เฮ้ยมีหอกด้วย เชีย stone spear เฮ้ยมีชุดด้วย ผมเอานี่ก่อนอ๋ออะไรแล้ว อ๋อ โอเค มีกับดักด้วยครับ เอากับดักมาดิ นี่ครับนี่ อันนี้คือสัตว์ที่เรายังไม่มีครอบครองแต่ว่ามีครอบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบันทึกนะครับมีหลายตัวด้วยมีเพนกวิน โอ้กี่ตัวเนี่ย เชี่ย100 ตัวโห เยอะจัด เดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่าเนาะ ผมว่า เราต้องกลับบ้านละ ตายซะเอ้ยย่าย่าย่า นี่ไง นี่ไง 90% ได้หรือเปล่า เยี่ยม ได้ไหมได้เยี่ยมร้อยวู้ฮู้ และมันก็ได้กลับเข้ามา เลข3เลข3นะครับ เอาล่วง อ๋อมันได้แค่ตัวเดียวนะครับ นี่ผมสามารถจับได้เลยปะ ยังไม่ได้เนาะ ฆ่ามันซะ อัสอัสอึสจัดการมัน ไปทางนี้มึงต่อยอะไรตรงนั้นอ่ะโอ้โห โอ้โหต่อยไม่ยั้งเลยโอ้โหไม่ยั้งเลย นี่มันสู้แล้วมันสู้คนเหรอสู้คนเหรอ <laughs> เออ ฆ่ามัน อันนี้ไม่มี skill อะไรนะครับ จัดการ ผมว่าพอตายแล้วน่าจะสามารถที่จะจับได้นะเพราะมันยัง มีการดิ้นอยู่นะครับเตะบอลเนาะ <laughs> โอเค อันนี้เป็น เอาไว้ repair ใช่ไหม มาช่วยสร้างเลย ทำได้ดีมาก <laughs> ทำได้ดี จึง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 แล้วถ้าเกิดเราเอาไอ้น้อง มาได้ไหมไม่ได้ โอ้น้องมันจะช้าตัวนี้จะเร็วนะครับ โอ้แต่ละตัวแบบความสามารถในการทุบไม่เหมือนกันเหรอ ลองดู ผมไม่รู้ว่าทำให้มันช่วยกันได้ยังไง อู้เยี่ยมไปเลย น่ารักโอ้นี่ครับมีนี่ด้วยครับนี่ด้านซ้ายเห็นไหม นี่คืออะไร ต้องการไม้เดี๋ยวหาไม้ตอนนี้เราขาดไม้กับเขาเรียกว่าอะไรเชือกนะครับผม ฉันจะเอาไม้เข้าใจหรือเปล่า อ่ะ เฮ้ย อุ๊ยอ้าวโดนเลยเว้นอ้าวเว้นกรรมกดผิดอีก นี่ครับสร้างได้ด้วยนะฮะต้องใช้หินแร่จริงด้วย เอามาสัก2อัน ทำได้ดีมากทำได้ดี ฉันภูมิใจในตัวนายจริงๆแล้วมันจะเข้ามาที่คลังเราเลยหรือเปล่า น่าจะอย่างนั้นน่าจะต้องเก็บ โอเค ทำได้ดีมากไอ้น้อง เดี๋ยวจะสร้างมาตรงนี้เลยนะ เฮ้ยเราไปหนุ่ม โอเคเดี๋ยวตัดไม้ต่อนะครับ โอ้ ไฟเบอร์ต้องการไฟเบอร์ด้วยนะครับมันไม่ใช่เชือกมันคือไฟเบอร์นะผมเรียกว่าเชือกมันเหมือนเชือกดิ ชอบชุบชอบ ตัดต้นไม้แล้วได้ด้วยนะครับ โอ้เดี๋ยวล้มเดี๋ยวไม่ล้มใส่หัวนะ เฮ้ยเราไม่มีไก่นี่หว่าเรายังจับไก่ไม่ได้เลย จับไก่เอาสักตัวดีกว่า ฉันเลือกพวกแกนั่นแหละเข้าใจหรือเปล่า <laughs> จัดการ ย่าย่าย่า เอา ชินี่ อ่ะ อ่ะ เอา มันเอาไปหมดเลย กลับเข้ามาก่อนเลย ย่า 100% รักน้อย 100% มันกดคลิกค้างไม่ได้อ่ะ ผมต้องการธนูด้วยแต่ธนูแบบต้องการมากเลยครับ วันนี้ปืนด้วยเหรอเกม <laughs> มีปืนเกมนี้มีปืนนะ ไก่ตัวนี้เอาไว้เป็น อ๋อสัตว์เลี้ยงเหรอเอาเป็นสัตว์เลี้ยงได้ ผมเอาตัวนี้ อันนี้เอาไว้ช่วยงานนะครับผม โดยเฉพาะ โอเค ผมไม่ชอบไอ้ระบบ scroll เมาส์เลยอ่ะ มันจะมึนๆอ่ะ ผมจะทำ อยากได้ชุดนะแต่ว่ามันต้องใช้อ้าว อ๋อขนเหรอชุด2แล้วกันมา ทำชุดก่อนดีกว่าเราโป๊อย่างนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไปทำชุดได้หรือเปล่าอ่ะ ไม่ทำให้หรอ เอ้ขี้เหนียว โอ้โหทำนานเหมือนกันนะชุดเนี่ย ถือว่า สดๆร้อนๆนี่ครับแล้วก็ทำกล่องด้วยนะครับ วางไว้ เรียบร้อยเอาขอบคุณที่มาช่วยนะ5 วิ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ โอ้หิวแล้ว เฮ้ยชุดโอ้โหชุดสวยด้วย น่ารักจัด ชุดสวยมากเลยฮะ อ๋อสามารถล็อกได้ด้วยนะครับใส่ password ได้ด้วยโอ้โห การแบบว่าการพวกชั่ว ไอ้พวกชั่วคือเพื่อนเรา นั่นเองนะรู้สึกตอนนี้ผมหิวจัดเลยนะครับผมจะเอาไก่มากระทืบดีไหมนี่เราทำกองไฟต่อนะครับเดี๋ยวทำตรงใกล้ๆนี้ก่อน เพื่อความ น่ารัก เฮ้ย ช่วยหน่อยสิ ยอดเยี่ยมที่สุด โอ้โหแล้วช่วยคือ2 เท่าเลยอะ สมมติเราช่วยกัน10 ตัวเงี้ยโอ้โห ก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่านี่อุ้ยทำอย่างนี้เลยเหรอก็เจ๋งเลยอะ กินหรือเปล่าเราอะ นี่ อู๋ต้องรอด้วยเหรอ อ๋อไอ้นี่ได้นะครับคุกแบบว่า เฮ้ยเขาทำมาดีเหมือนกันนะ ถึงมันจะแบบว่า <laughs> ที่ทำกับไอ้ ที่ทำอยู่ตอนเนี้ย มันจะคนละอย่างกันก็ตามโอ้ถ้าเกิดแบบทำแบบแยกเป็นแบบสัดส่วนอะไรเงี้ย ปิ้งอะไรเงี้ยปิ้งก็คือปิ้งไปเลยผมว่าน่าจะแบบสมจริงกว่านี้นะครับ ถือว่าทำมาดีมาก โอเคผมจะกินก่อนนะครับ เฮ้ยขอมาแบบเซ่อะกินยังไงอ่ะ อ๋อกดตัวนี้กินได้ครับ นี่คลิกขวา เนื้อไก่ นี่แล้วก็จะอิ่มละ โอเคดูเหมือนว่าเตียงนี่จะต้องใช้ ต้องสร้างบ้านเป็นหลังๆก่อนนะครับหลังเล็กๆเพื่อจะสามารถที่จะ โจยเตียงได้ถ้าผมทำให้พาวก่อนแล้วกัน บ้านของนายน่ะ ทำให้เรียบร้อยล่ะแล้วก็เข้าไปนอนซะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยไปดูตอนกลางคืนดีกว่าครับมัน โอ้มีอะไรเยอะแยะวะเนี่ย เวรกรรมจริง นี่คืออะไรอ่ะ อุ้ยน่ารัก ยี่ไงอ่ะเราสามารถที่จะ ลูบน้องได้นะครับ เราสามารถที่จะไอ้นี่ได้ปะ เขาเรียกว่าอะไรอะคะ สับอะ สับโยอะ สับไม่ได้หรอ อยากสับโยมันอะ มีตีอีโมอันนี้คือเลข4คือคำสั่งต่างๆนะครับผม อันนี้ก็คืออย่าโจมตีอะไรอย่างนี้นะครับ โจมตีแบบว่าใช้ท่านะครับผมคือโจมตีรุนแรง อันนี้ก็คือโจมตีพวกเดียวเขาเรียกว่าศัตรูเดียวกันก็คือ เราโจมตีตัวอะไรอยู่ก็ มันก็จะโจมตีเราตามนั้นนะครับผม อีโมด นี่นั่งเฮ้ยนั่งมันนั่งตรงไหนวะนะโอ้หมากาด โอเคถ้างั้น เราสร้างบ้านดีกว่าเนาะ part นี้เราสร้างบ้านก่อนดีกว่า เพื่อที่เราจะได้นอนได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น เยี่ยม นี่แล้วสามารถสร้างเตียงได้แล้วใช่ไหม นี่ โอ้เยี่ยมเลย นะครับ เดี๋ยวสร้างเตียงตรงนี้ ว้าว มาช่วยกันหน่อยแล้ว เฮ้ย อะไรกันเป็นไปไม่ได้ แกสามารถที่จะโอ้ my god เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหเฮ้ยแต่มันใหญ่ยังวะ เป็นเกาะๆเลยครับใหญ่ไปเริ่มเทิม fast travel ได้ปะไม่ได้ โอ้ยช่วยสร้าง ชิง ชิง ว้าวนอนได้นะครับ ไม่หลับตาด้วย เขาเรียกว่าตายตาไม่หลับ โอ้ยมึงยืนบนเตียงอย่างนี้เลยอ่ะ โหดจัด เช้าสดใส ว้าว โอเคผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันว่าจะเป็นไงต่อนะครับเดี๋ยวผมไปศึกษาพวกของพวกนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะ part หน้าเราจะไปสำรวจโลกกว้างกัน ว่า ฝั่งนู้นนั่นจะมีอะไรไอเสานั่นน่ะเดี๋ยว part หน้าเราจะไปเสานู้นกันนะครับ ถ้าไหวนะโอ้มีต้นไม้ใหญ่ด้วยโอ้โห มีแบบหิมะ พระเจ้าภูเขาเอเวอเรสต์ ตรงนู้นอีกเขาหินนะครับโอ้โหทำไมมันกว้างใหญ่ไพศาลกระโดดด้วยเหรอ โอเคถ้างั้นก็ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็มาติดตามชมเลยโอเคบ๊ายบายโอ้โหเย้